สบายดีทุกคนทุกคนวันนี้เนาะในหมู่บ้านมีงานนะออนจะพาทุกคนไปเบิ่งว่างานทางอ่าเป็นงานวัดนั่นเองเนาะงานทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวบ่ฮู้ว่าจะคือกันบ่เนาะออนจะพาทุกคนไปรับชมรับฟังกันเลยเด้อจ้าไปเลยจ้า นี่ จัดแล้ว มันได้ได้หรือยัง จะว่าสื่อก่อน สิเมื่อไรติ โอ้ย บ่ม่วนบ่ดี โอ้ยเบิ่งเบิ่งทุกคนเบิ่งซองไอ้น้องสัตว์อันนั้น ปาลูกโป่ง
สามลูกสิบเหรอ สามลูกสิบก่อน
สามดูห้า จ้า โอ้มีอันนั้นเท่าไหร่
อันนี้จะแตกของนั่นก่อนว่าแตกสามพัน
นี่เลยเนาะจ้าทุกคนเฮากะทำการจะปาลูกโป่งแล้วนะเบิ่งเด้อว่าฝีมือแฟนออนสิเป็นจั่งใดเนาะ ถ้าเบิ่งเด้อทุกคน สามอันสิบ สิบพันเนาะ โอ้ยบ่ถูกซ้ำ <laughs> ทุกคนเนาะนะ โอ้ยอันหนึ่งอะต้องต้องแตกสามเนาะเขาจั่งให้รางวัลโอ้ย ทุกคนได้แค่อันเดียวเองเนาะเพิ่นยังบอกว่าขออีกนะขออีกสิบพันเพิ่นว่าเนาะเนาะจนได้จับกระเป๋าเงินจากออนไปเลย <laughs> ขออีกสิบพันนะเพิ่นว่าเทื่อเดียวนี่แหละแม่นแน่นอนเพิ่นว่านะผู้ที่สองรอบกับผู้ที่สาวพันเนาะ สาวพันก็คืออ่าสี่สิบบาทเนาะทุกคนคันละครั้งละยี่สิบบาทยี่สิบบาท สิบพันกีบทางลาวเนาะทุกคน เลยเพิ่นจะอันนั้นลองใหม่เนาะเพิ่นว่าขอ ขอแก้โตแหน่เพิ่นว่าอายเขา <laughs> ทั้งน้องทั้งหลานก็ให้กำลังใจสู้ๆเนาะถ้าเบิ่งนะทุกคน นี่ถูก อันที่สองต่อไป นี่ลุ้นซอยกันทุกคนว่าจะได้บ่ นี่โอ้โหสุดยอดตบมือให้ตัวเอง <laughs> บ่ฮู้ว่าได้อิหยังเนาะเสียเสียสี่สิบบาทเนาะ บ่ว่าเพิ่นจะเลือกเอาอิหยังพุ่นนะโอ้ เอาอิหยังแหละนะทุกคน สำหรับออนนะออนกินบ่เป็นเนาะออนน่ะอยากได้ตุ๊กตานะ <laughs> พุ่นน่ะเต้นแล้วทุกคนได้ของมัก ทางร้าน ทางร้านทางน้าบ่าวเนาะได้ของมักไป ถึกใจเพิ่นนะทุกคนทอนเงินมาสิบพันกีบ นี่เนาะจ้ะทุกคน บรรยากาศในงาน ออนก็ต้องเอามาพากย์สຽงเอาใหม่ คือเสียงมันดังมากๆเลยทุกคน อยู่อยู่ในงานน่ะเนาะ มันจะมีวงดนตรีอ่าหนุ่มสาละวันมาลงเนาะ เพิ่นจะขายเหล้าขายเบียร์แล้วก็มีนักร้องนักหยังมาเต้น ออนจะซื้อลูกชิ้นเนาะ ออนไปถามเพิ่นว่าไม้เท่าใด เพิ่นบอกว่าอ่าลูกชิ้นนะไม้ละสิบบาทเนาะ สิบบาทก็ห้าพันกีบ โอ้โห เงินห้าพันกีบรู้สึกว่ามันหลายมากจนบ่กล้าจับสำหรับออนเนาะ ออนก็ไปถามให้ออนก็ไปเลาะเบิ่งเรื่อยๆเนาะว่ามันมีอิหยังแหน่ในงาน เพราะว่าเห็นแบบเห็นคนขายเขาก็หลายอยู่นะ แล้วก็อยากไปวงวงดนตรีนำเนาะว่ามันเป็นจั่งใดอะ ถามว่าสิเข้าบ่อะ บ่ได้เข้าดอกทุกคน ไปเบิ่งซื่อๆเนาะ เพราะว่าข้าวของในวงดนตรีรู้อยู่แล้วว่ามันแพงเนาะทุกคน ขนมนมเนยอ่าพวกเหล้าพวกเบียร์อิหยังประมาณนั้นมันแพงอยู่แล้วเนาะ มันเป็นแบบการแบบการการตลาดของเขาอยู่แล้วนะทุกคนนี่เนาะ ขายปีกไก่ขายลูกชิ้นเพิ่นขายเต็มเลย ตำบักหุ่งก็มีนะทุกคน แล้วก็เสียบเอ็นก็มี ที่เพิ่นเป็นวงๆหยังนี่รู้บ่ทุกคน เขาเล่นอ่าอิหยัง เขาเอิ้นอิหยังทางฝั่งไทยบ่รู้อะ สูงต่ำอิหยังหมากกะล็อกบ่หรืออิหยังนี่แหละ แต่น้อยน้อยน่ะออนก็เคยเล่นอยู่ แต่ว่าตอนนี้ออนบ่เล่นแล้วเนาะ เอิ้นออนเลิกทุกอย่างนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่บ่ดี แค่เบิ่งซื่อๆเนาะ เบิ่งไว้ซื่อๆนี่ แล้วก็มีสไลเดอร์นำทุกคน <laughs> แต่ก่อนออนมักเข้านะห้าพันกีบเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เขาบ่ให้ขึ้นแล้ว <laughs> เขาบ่ให้ขึ้นแล้ว เขาให้แต่เด็กน้อยขึ้น ผู้ใหญ่เขาบ่ให้ขึ้นเนาะ มันหนักเขาว่า <laughs> พู้นเนาะไปเบิ่งเลย ไปเบิ่งวงดนตรีคนก็เต็มวัยรุ่นเนาะ วัยรุ่นวัยหยังเขาก็เต็มยืนเบิ่ง เด็กน้อยก็ไปเบิ่งเนาะพู้น อื้อหือ แสงไฟเจิดจ้าดขนาดเนาะ ก็จะมีข้างในมัน มันก็มีคนเข้าไปแล้วเนาะ เข้าไปแล้วคนเต็มเลย เข้าไปแล้ว เขาจะขายเหล้าขายเบียร์ขายน้ำแข็งขายโต๊ะขายอ่าโต๊ะตั่งก็ต้องได้เช่า แก้วก็ต้องได้ซื้อเนาะ แล้วก็
เบียร์ลังละสี่แสน
เบียร์ก็ลังละอ่าประมาณเท่าใดแปดร้อยเนาะทุกคน ลังหนึ่งแปดร้อย ลังหนึ่งประมาณแปดร้อยนี่แหละทุกคนเนาะ เขาขายอยู่ในวงดนตรีเนาะ แต่ถ้าขายธรรมดาก็ลังหนึ่งก็สิประมาณตกอยู่ร้อยสามร้อยเนาะ ตกอยู่สามร้อยนี่แหละ เขาขายปกตินะ แต่ว่าเขาขายนำวงดนตรีน่ะลังหนึ่งแปดร้อย โอ้โห สำหรับออนน่ะ ออนคือบ่เข้าเลยเนาะ แล้วก็แค่เบิ่งซื่อๆ แค่ออนเข้าไปเบิ่งอะมันเสียงดังทุกคน หัวใจมันเต้นตุบตุบตุบ มันแบบคือสิหายใจบ่ทั่วท้องอะ ออนก็เลยชวนแฟนเมือซะ ออนว่าเมือเมือเมือ แบบว่าเราบ่มัก เราบ่บ่แบบว่าบ่เคยเข้าวงดนตรีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เราแบบบ่มักเสียงดังหั้นนะ มันดังโพด มันรู้สึกจั่งจั่งใดบ่ม่วนในโต ก็เลยชวนกันเมือ ชวนไปหาซื้อหั้นซื้อนี่เมืออิหยังประมาณนี้นะ นี่คนก็หลายหลายเต็ม มีแต่วัยรุ่นเนาะ เขา ถ้าเข้าแบบชวนหมู่คู่ นัดหมู่คู่พากันเข้าไปเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นสไลเดอร์ ให้เด็กน้อยเล่น ออนก็อยากเล่นคือกันแต่เล่นบ่ได้ แล้วฝั่งหนึ่งเพิ่นก็ตบพระทรายเนาะ ในในอ่าหมู่บ้านนี้เนาะทุกคน มันจะมีซองอ่าว่าจั่งใดอะ สองวัดเนาะ วัดใต้กับวัดเหนือ เพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านละค่ะ หมู่บ้านหนึ่งประมาณพันกว่าหลังคาเรือนนี่แหละทุกคน เขาก็เลยเฮ็ดสองวัดเนาะ บ้านใต้บ้านเหนือเขาเอิ้นนะ ทางนี้ก็คือทางใต้เนาะ เขาก็เฮ็ดตบพระทราย โอ้ เบิ่งพู้นเนาะ มีธงมีอิหยังงาม ออนก็บ่ได้มาเนาะ ช่วงช่วงเช้านะออนบ่ได้มาทุกคน ออนก็เลยขอเฮ็ดแบบตบพระทรายนำเพิ่นเนาะ ใส่เงินใส่หยังหั้นนะ ให้ให้แบบทำบุญหั้นนะทุกคน ก็คือทำบุญนี่แหละเนาะ ทำบุญนำเพิ่น <laughs> ออนก็ยังงอกๆเสียงเพลงมันม่วน <laughs> แต่ให้เข้าอะบ่กล้าเข้าดอกเนาะทุกคน มีแต่จะทำบุญอย่างเดียวเนาะ เฮาเฮาบ่มีไม้เตรียมไปนะทุกคน ออนก็เลยหาซองซองบ่ได้ไม้ที่ว่างเนาะ ออนก็เอาเงินไป อ่า ไปปักหมุดไว้หั้นเนาะ ที่แรกออนก็แนมหาคนว่าบ่มีเงินบ่มีคนมาเฝ้าเงินเฝ้าหยังเลยเนาะ แนมไปแนมมาบัดเห็นแบบเณรน้อยเพิ่นคอยแบบดูแลเนาะ คอยดูแลเรื่องการแบบ อ่า ในกองตบพระทรายนี่เนาะ เพิ่นก็ดูแลช่วยดูแลช่วยหยังอะ ออนก็ยังเบิ่งเงินบ่ถูกนะทุกคน จักแม่นใบหยัง <laughs> ใบหยัง เพราะว่ามันยังงงๆอยู่เนาะกับเงินลาว จักใบหยังใบหยัง ออนจะไปทำบุญ ออนก็ได้แปะแล้วแหละจ้า ทำบุญนำกันเด้อจ้า สาธุอนุโมทนาบุญนำกันจ้า พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน นี่เนาะทุกคน ออนก็ยังย่างมานะก็ยังมี โอ้โห บุญอิหยังจะมาคนเต็มขนาดนี้เนาะทุกคน คนเต็มแต่ละวงแต่ละวง เพราะว่าเด็กน้อยผู้เฒ่าอิหยังมีเบิดน่ะ แต่ทางไทยอาจจะ อาจจะบ่ถูกเนาะ แต่ทางทางทางลาวเราแบบเปิดเสรีหั้นนะ <laughs> ออนก็ได้ถ่ายหน่อยหนึ่งมาฝากเนาะทุกคน แล้วก็จะแล้วก็จะมีแต่คนแนมนะ เพราะว่าบ่มีไผจับโทรศัพท์ถ่าย มีแต่ออนเป็นแบบว่าถ่ายในรอบๆ แล้วก็ถ่ายทุกอย่างที่เห็นน่ะนะทุกคน นี่ออนก็ได้มาจะเบิ่งลูกชิ้นก็บ่ได้เอาซ้ำนะเนาะ ย่างผ่านซื่อๆย่างไปเบิ่งว่ามีร้านใดร้านใดแหน่เพิ่นขาย มันก็จะมีไข่ลูก แล้วก็ไข่อ่า ไข่ชงเครื่องเนาะทุกคน แล้วก็มีร้าน อ่า เคสโทรศัพท์เนาะ แต่บ่ได้เอาดอกทุกคน มาเบิ่งซื่อๆว่ามันมีรุ่นหยังรุ่นหยังแหน่ เพิ่นพ่อค้าเพิ่นกำลังเปิดร้านเนาะ สงสัยไปไวโพดนะทุกคน มีมีแบบมีหลายๆอย่างเพิ่นกำลังจัดเรียง ยังบ่วายมาฝั่งพี้ทุกคน ออนเห็นเสียบเอ็นเนาะ ก็คืออีอ่าจะมีตับไตไก่เนาะ ตับไตไก่ไม้ละสิบ คันทางคันคันมาทางไทยเพิ่นก็ขายไม้ละสิบบาทเนาะทุกคน แต่ว่าแต่อยู่ในหมู่บ้านน่ะเขาขายไม้ละห้าบาทเนาะ ไม้ละห้าไม้ละห้าพันกีบ แต่อยู่ในงานเพิ่นขายไม้ละสิบพันกีบ โอ้โห จนออนบ่กล้าแตะเลยทุกคนเอ้ย ออนก็ยังมาหาเบิ่งนำเขาว่าผู้ใดได้ผู้ใดเสีย <laughs> อันนี้เล่นแบบเสรีเนาะ ตามแบบตามงานวัดต่างๆ หรือว่าตามแบบมันเป็นบุญบ้านน่ะ เพิ่นก็จะมีมาตั้งวงเลยทุกคน มักเขาเอิ้นหมากกะล็อกบ่หรืออิหยังหั้นแหละ หรืออิหยังสูงต่ำอิหยังนี่แหละ ออนก็จำบ่ได้แล้วเนาะ นี่ออนจะมาชิมน้ำเบิ่งทุกคน มาชิมน้ำก็บ่ได้ชิมมาย่างเลาะไปเลาะมาว่าสิไปเอาร้านใดดีเนาะ มันจะมีสองร้านเนาะ ว่า รสชาติมันสิเป็นจั่งใด เพราะว่าเราเคยกินแต่อยู่ฝั่งไทยนะทุกคน มาทุกคนออนจะพามาเบิ่งเขาขายน่องไก่เนาะ ทางพู้นเขาขายน่องละสิบบาทซาวบาทแม่นบ่ ทางนี้เขาขายน่องละ อ่า น่องละเท่าใด ทางบ้านนะ อันนี้คือไม้ละไม้ละสิบนะลูกชิ้นนี่ทุกคน ไม้ใหญ่ๆนี่ไม้ละสิบ สิบพันกีบเนาะ สิบพันกีบก็คือยี่สิบบาทเนาะ ปีกไก่ก็คือ นี่เขาขายมาห้าพัน สาม เอ้ย สิบพันบ่แม่นเนาะ สาม สามน่องสิบพันเขาขาย น่องไก่นี่เขาเขาก็ขายน่องละยี่สิบบาทเนาะทุกคน เขาขายน่องละยี่สิบบาท ถามว่าออนซื้อบ่ ออนบ่ได้ซื้อเนาะ คือเราเคยกินอยู่แล้วพวกของทอดของหยังอะ อันนี้จะแบบออนจะลองซื้อซิชิมซื่อๆเนาะว่ามันเป็นจั่งใดรสชาติมันหั้นนะ จะมีลูกชิ้นขาย มีขนมขายเนาะตามแบบต่างๆอะ ส่วนมากอะออนจะมีแต่อยากชิมเนาะ เพราะว่าแต่ตอนตอนยังน้อยอะได้กินแหน่บ่ได้กินแหน่คิดว่าแซ่บหั้นนะ พอแบบห่างห่างไกลมานานก็เลยอยากลองชิมเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดนั่นเองเนาะจ้ะ นี่เลยจ้ะทุกคน เรามาเอาชาเขียว มันจะมีชาเขียวนมสดแคนตาลูปเนาะ แกนตาลูป แกนตาลูปทางนั้นเอิ้นเนาะ ทางบ้านเอิ้น ชาเขียวคือกันนะทุกคน บ่รู้ว่าจะแซ่บหรือบ่เนาะ เพราะว่าเราเคยกินแต่อยู่ฝั่งไทยเขาขายแก้วละสามสิบห้าบาทหรือสี่สิบบาทขึ้นไปเนาะ ส่วนมากชาเขียวเขาบอกว่ามันแพงนะทุกคน นี่ออนก็ได้ซื้อแก้วละยี่สิบบาทเนาะ ทางไทย ทางไทยแก้วยี่สิบบาท ทางลาวแก้วละสิบพันกีบ สิบพันกีบต่อยี่สิบบาท สิบบาทต่อห้าพันกีบเนาะทุกคน ทางบ้านนะ เขาจะไล่เอาแบบนั้นเนาะ แก้วละสิบพันสิบพันเบิด แม่ค้าเพิ่นก็โอ้ เพิ่นก็ตั้งใจเฮ็ดเนาะให้ลูกค้า แบบจนแบบบางบางสิ่งบางอย่างจนมันสะเทือนนะมัน มันดนตรีมันเสียงแรงเกินไปเนาะ นี่จะมีน้ำมีหยังให้พร้อมน้ำมะพร้าวน้ำหลายหลายอย่างเนาะแต่ว่าออนบ่ได้กินดอกออนไปย่างซื่อๆไปย่างเลาะเบิ่งของซื่อๆเนาะในงานในงานวัดงานหมู่บ้าน นี่เนาะทุกคนออนเพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อยไปแล้วเหลือแค่จ่ายเงินเนาะเพิ่นจัดให้สองแก้วเนาะทุกคนเพราะอ่าแฟนออนน่ะจะมีหมู่คอยเป็นแบบว่าอ่าเขาเอิ้นยามยามหรือรอหรือพี่รปภอิหยังประมาณนี้ดูแลรักษาความปลอดภัยรถเนาะรักษาความปลอดภัยรถแบบจ้างเขาหั้นนะทุกคนแต่ว่าเขาบ่เอาเงินนำเนาะพวกออนก็เลยแบบมีน้ำใจนะทุกคนแบบบ่รู้ว่าเป็นหมู่คู่เนาะแบบผู้ใดบ่เอาเงินเราก็เกรงใจเขาแม่นบ่ทุกคนเราก็ซื้อหั้นซื้อนี่ไปฝากเขาดีกว่าเนาะติดไม้ติดมือไปฝากเขาเพิ่นก็อ่าเฝ้ารถทั้งคืนเนาะในคืนนั้นหมู่ของแฟนนะก็เลยให้เพิ่นย่างไปก่อน ว้าวทุกคนฟังนี่ทุกคนมันจะมีสัตว์ลูกโป่งพร้อมโอ้โหออนเห็นแล้วออนอยากออนอยากสัตว์ลูกโป่งเลยเนาะแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเนาะเพราะว่าสิเมือแล้วนะสิสิพากันเมือแล้วมันไงมันบ่ไหวฝุ่นมันหลาย แล้วก่อนสิเมือนะมาเห็นเห็นเขามายิงปืนอัดลมทางนี้โอ้โหน่าสนใจมากๆเนาะเสียดายนะเสียดายออนบ่ได้ยิง <laughs> ลืมนะฟ้าวฟ้าวมีแต่ว่าเออเมื่อเมื่ออยากนอนแล้วบ่ไหวอิหยังประมาณนี้ ก็เลยฟ้าวเมือโอเคเนาะจากคลิปนี้ออนก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษ ขออภัย เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อจ้าขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้ไปแล้วจ้าสบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย